สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Story เล่าทุกเรื่องค่ะ เนื่องจาก EP ที่แล้วนะคะที่เพาะพันธุ์เนาะ จะทำการเพาะพันธุ์ปลา ไม่สำเร็จนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากว่าปลายังไม่ท้องแล้วรอประมาณ 3 วันถึง 4 วันแล้ว แล้วก็เจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะคะเพื่อนๆ น้ำมีปัญหา แล้วก็ปลาติดโรคร่วงแบบเยอะมาก น่าจะร่วงเกิน 20 ตัวแล้ว เกิน 20 ตัวนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าปลาหางนกยูงไปหมดเลยนะคะ ที่ซื้อมาแล้วลงอยู่ในอ่างนะคะ ปลาหางนกยูงไม่เหลือเลย และปลาบอลลูนก็หายไปเป็นเกือบ 20 ตัว 2 วันที่ผ่านมานี่ก็คือต้องล้างอ่างใหม่หมดนะคะเพื่อนๆ เอาก้อนหินที่อ่างออกหมดเลย แล้วก็จัดอ่างใหม่หมดนะคะ ส่วนปลาที่อยู่ในบ่อเพาะก็นำมาลงอ่างใหญ่ แล้วก็ดูนะคะว่ามีแม่พันธุ์ตัวไหนท้อง ตอนนี้มีแม่พันธุ์ตัวใหม่แล้วนะคะ แต่วันนี้เจอปลาท้อง ท้องแน่ๆเนาะ น่าจะท้องนะคะ ก็เลยเอาอ่างนี้เหมือนเดิม นี่ กระบะเพาะปลาของเราที่รอบแรกเราเคยเพาะแล้วเราได้ลูกปลานะคะ วันนี้ก็เลยนำกระบะอันนี้มาทำที่เพาะปลาใหม่ ไปดูกันค่ะว่ามีปลาตัวไหนท้องบ้างเนาะ
กำลังเลือก
ตัวนี้ท้องแน่ๆ ตัวไหนท้องแน่ๆ นี่ดูดิ โอ้ อ้วนมาก เอาลงน้ำเลย อ่ะ ตัวเนี้ยท้องแน่ เพราะว่าอ้วนมาก อ้วนหรือท้องก็ไม่รู้ค่ะเพื่อนๆ ลองดูก่อน <laughs> ตกลงน้องอ้วนหรือน้องท้องก็ไม่รู้นะ เอาลองดูก่อน เอาตัวนี้ด้วยเหรอ ตัวนี้ก็ตัวเล็กนะ เอาเร็วๆ เดี๋ยวไปเจอกันในอ่างใหญ่ดีกว่า อ้าว ปรับอุณหภูมิก่อน พามาปรับอุณหภูมิไว้ก่อนนะคะ ก็จะมีไข่ห่านหรือว่าอะไร บอลลูนไข่ห่านปะ บอลลูนไข่ห่านหนึ่ง แล้วก็แพลตินัมหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีกตัวหนึ่ง
เมทัลลิก
เมทัลลิกคืออะไร
สี
สีเมทัลลิก บอลลูนเมทัลลิกนะคะ
สีเมทัลลิก
ก็จะเพาะสามตัวนี้ดูเนาะ ถ้าจริงๆ ถ้าเขาท้องอะ่ะ แค่วันสองวันก็รู้แล้วเนาะว่าท้องว่าออกลูก
พอได้น้ำใหม่ พอมีที่หลบ
มีที่ งั้นเดี๋ยวมาตามติดชีวิตปลาบอลลูน อีก
ไม่เกิน 2 วัน
อีกไม่เกิน 2 วัน เดี๋ยวจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ วันนี้วันที่ 8 เนาะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 8 มีนา 68 นะคะ เดี๋ยววันที่ 10 จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะว่ามีลูกปลาไหมนะคะ แล้วเจอกัน EP ตามติดชีวิตปลาบอลลูนต่อไปค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ออด้วยนะ สวัสดีค่ะ